เอ้ยสวัสดีตอนเช้าพี่น้องจ๋า <laughs> เช้าฝนตกพี่น้อง ไปสิพาไป เอา เห็ดไปฝากหมู่ ฝากพี่น้อง ทั้งเห็ด สด ทั้งเห็ดสุก ทั้งเห็ด หมกเรียบร้อยแล้ว <laughs> ฝนตกฝนตกห้ำข่อยพี่น้อง เห็นปะฝนตกห้ำข่อย ตากฝนเนี่ยนี่พี่น้อง <laughs> เอาได้เอาเห็ดเปียหมูตรงเห็ดตีนแกะไปฝากเพิ่นพี่น้องเห็ดเผิงหวานในแบบกระปุกว่ากระปุกกับไปฝาก ไปฝากเพิ่นเพราะว่าจักน้อยก็คิดสามารถแล้วให้เพิ่นไปเฮ็ดสู้พี่น้องลูกเต้าเพิ่นกินเนาะ ไปสามเจ้าสามเฮียนพี่น้องเก็บมาแล้วก็นำไปฝากคนมานี่ ไป ของดีแบ่งกันกินพี่น้อง เต็มโรนหมอกอก นี่ได้ปุกปุกไปฝากเพิ่นพร้อมนี่ แบบชนิดปุกนะพี่น้องนี่ ข่อยบอกเพิ่นว่านี่แบบปุกเลยนี่ บอกเพิ่นว่าเฮ็ดจงปุกไว้ทาข่อยกินแต่เห็ดเอาปุกขึ้น นี่เห็ดผึ่งเออเห็ดอันสดสดๆนี่ ตีนแกะพี่น้อง นี่ เห็ดตีนแกะ ไปฝาก อันนี้ อันนี้เป็นหมกเด้อพี่น้องหมก นี่ยัดได้ว่าละรถน้อยข่อย เอาลูกชิ้นไปฝากเพิ่นพร้อมพี่น้อง ลูกชิ้นใส่กรอก ใส่กรอกนี่ ใส่กรอกแล้วกัน อันนี้เฮ็ดแบบลวกแล้วนี่ บ่ให้เพิ่นไปลวกยาก เฮ็ดสุกแล้วให้เพิ่นไปสุก หมกเห็ดอยู่ข้างล่างแล้วก็เห็ดเพิงนี่หมกเห็ดพี่น้อง ลูกชิ้น เฮ็ดไว้แล้วก็ไปฝากเพิ่น ของแซ่บเนาะพี่น้องเนาะของแซ่บต้องปันกันกินเนาะ วันน่ะฝนตกเลยนะหนาวหนาวพี่น้อง จะไปส่งแม่ลานี่ซะก่อน ป้าบัดนี้ไปน้ำกันพี่น้อง เอ้ยแลกเห็ดพี่น้องป้าสิโบมาด
Oui.
แลกเห็ดซองเคน มันไปเก็บมาบักไก่นี่มาแลกกันพี่น้อง ป้าดสิโบสิชุลี
Mm. Attends, je vais donner
Voilà, tu mets la gauche, t'as la place au moins.
Oui, oui, jamais la
อื ม เอาเห็ด เอาเห็ดปลูกมาฝากเพิ่น <laughs> ฝากกันพี่น้อง <laughs> แลกกันนะเห็นมาแลกกันพี่น้อง หมู่บ้านวัด โอ้ปลูกกัน ถ้าสิกลัวสามารถ ต้นนี้หยังนี่มันปลูกต้นนี้หยังโอ้ผักอีเลิศ โอ้ ผักอีเลิศ Ça c'est quoi ça comme plant?
Ouais. C'est euh, Goya.
Goyave.
Ouais,
Voilà, c'est ça ce monsieur dit.
Goya.
Oh, Maxida. Il a des, il a donné des fruits. Oh, pour Maxida.
จ้าพี่น้องเสื้อสิมาเขียบบ่นี่ <laughs> ต้องมาเขียบ <laughs> ต้นมาเขียบต้นมาเขียบ เงอต้นมาเขียบวิดีย่ำเมาเหล่านี่ ดมสีใสดังอ๋อ อันนี้กากีได้นี่ ต้นกากีอยากอยากปลูกอยู่พี่น้อง เอาเห็ดมาแลกกัน <laughs> เฮ้ยพี่น้องเหลืออยู่สองหน่วยนกกิน <laughs> ปีปีมีปีหนึ่งดกหลายเพิ่นเอามาเนี่ยเอามาเอิ้นข่อยมาเอา เอิ้นข่อยมาเอา อันนี้ผักแพรว อันนี้พี่น้องบ้านพี่น้องได้นี่ เอาเห็ดมาแลกกัน อ่าพี่น้องแลกเห็ดเด้อเห็ดแลกเห็ด อันนี้เห็ดแลกเห็ด อันนี้เห็ดดำนี่จะเป็นแชมปิญองนัว
Ah,
โอ้ยเห็ดดำ
d'accord. Peut-être c'est c'est pas, peut-être peut-être on peut, on peut cesser, hein, ça, non?
ครั้งแรกสิซิม
Le tricolombe.
ที่กุลม
On peut, on peut, on peut cesser comme, euh,
Ça, c'est chanterelle.
Peut-être, oui.
s'il fait bien,
Oui.
Un petit mouton.
on va.
Oui, on va là-bas. เดี๋ยวพอon va.
Parce que c'est vous qui il montrait là.
Oui.
Je sais pas qu'il ramasse où, je sais pas, mais peut-être.
Bon, je vais rentrer, je suis froid derrière.
Oui, ตรงตรงแม็กซี่ตรงตรงเอาว่าตรงตรงของไทยเอาว่าตรงตรง
Euh, parce que il est, il a demandé aussi.
Oui.
Il a demandé aussi euh, pour moi, euh, euh, est-ce que c'est ça parti ramasser? Je dis non, c'est pas ramassé, c'est pour ça. Il a, il m'a demandé pour euh, chercher pour manger. C'est pour ça ils sont gros. Ici, mon mari, il sait pas que, il croit que, parce que se ramasser ça le même temps, après c'est parti euh, chercher c'est lui le même temps, après il croit que c'est ramassé.
<laughs>
Mais c'est c'est trouvé aussi ici, mais c'est peut-être comme ça, comme ça. Parce que la terre, c'est pas, là-bas, il y a les lièvres beaucoup.
Oui.
Et pour sous lièvre.
Oui.
Et là, il, la lièvre, il, il coupé et il y a pas. C'est, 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 c'est,
Oh, oui, oui, oui. C'est petit, mini, parce qu'il pousse avec l'herbe.
mm, mm, voilà.
Ouais, quand les- l'herbe est grande, ils sont grands aussi.
Mm.
Ouais.
Après, ben, monsieur qui a bien sûr, c'est un kilo pour manger. Ah, bah, pour ça, c'est cherché. Après, le même temps,
D'accord, je vais goûter.
mm.
Ouais, สิไปซิมพี่น้องก่อนสิไปซิมว่าแซ่บสิเฮ็ดหมก เออ เข้าซุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
จะมาตายหมดแล้ว
เออ หนาวมากเข้าซุ่ม นี่หลายบ้านเมียงนอกเมียงหน้า แต่มีสูแนวเด้ เออข่อยหมานก็ได้บอกพริกนะพี่เพ้นกำลังตัดบอกพริกไข่อยู่พุ่นนะ ฝนก็ตก
เออฝนตกเออฝนตกจะหนาวแล้วมันมันมันสิเป็นอะไรทะเลได้หั่นน่ะ
หนาวก็หนาวเออเป็นน้ำแข็ง เออเขาเขาหู้เบิดเออ เป็นน้ำแข็งเบิด โอ้ยบอกพริก แต่เลยตนแต่พี่เพ้นมันต้องการน้ำบ่เนี่ย
ยัง ที่ต้องการน้ำแต่แต่ว่าหนาวแล้วบ่ต้องหดหลายอย่างอย่างมันเป็นน้ำแข็งหั่นนะ
เลาะสามเฮียนสามเจ้ามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ฝนตกมาเลาะ โอ้หมักสมอันนี้หมักสมน้อยก็เป็นหน่วยแล้วพี่เพน
เออย่ามอันนั้นย่ามย่ามโนแอนน่ะ
โอ้ยจะได้หลายเติบอยู่พี่เพน
การดีไหมมันก็จะเอาไว้กินเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดให้เจ้าต้นต้นจะเอาไว้กินเองนะ
อืม
ห่อมันโคปีหนา
อันนี้ขมิ้นมันว่านี่
บออัน ขมิ้นขาวอะไรไปเขาจะเอิญอีหยังบ่อัน คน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 เขมรเขาเอิญอันน่ะปะเลยนะจะไปมันจะไทยภาษาไทยภาษาลาวเอิญหยัง
ขมิ้นขาว
ซีเมนที่บอกเอามาเฮ็ดยาน่ะ
อืมขมิ้นเป็นยา
เอามานั่นขอเอามาแหละมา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 บดใส่กับกับกับคากับขิง กับขี้เมนนี่บดใส่น้ำกันน่ะ
เป็นยา
ใส่เรา
ใช่แล้ว
มามาท่าตนโตนเจ้าจะได้บ่
บ่ข่อยถือศีลห้าข่อยบ่กินเหล้า
บ่มันกินดอกมาท่า
<laughs> เจ้
มาท่าตนโตเจ็บปวดหนะ
แม่นบ่ทันได้ปวดสิเอาอยู่แต่ยามปวดพุ่นล่ะ
เอามาเมียนะยามปวดนะท่าแหละแล้วยามปวดจะสิแลนมาเอาบ่บอก
เออยามปวดข่อยขี่รถมาโอ้
อ๋อ
อัน
มันเออคอยคอยเอาเอาเอาให้ปวดมันเวลายามเจ็บปวดเขาท่านะ
เออเออมาข่อยสิเอาไปลองเบิ่งซั่น
เออข้างเนื้อข้างตัวนะ
ได้ยาแล้วพี่น้องบ่กินพะนะ ดองเหล้าโอ้มาแข้งพี่น้องเอาเข้าหูเมียนบัดนี้ยามร้อนก็เอาออกไปของข่อยมันเมียนในเฮียนเด้นี่ดีพี่เพ็ญเราเฮ็ดดีเห็นบ่ ปิดอ้อมป้อมดีโพดว่ะ สวนน้อยสวนน้อยในบ้าน ดีโพดพี่เพ็ญ ฝนน่ะฝนก็ตกอู้ตะไคร้จ้าเอตะไคร้ตะไคร้ก็อยู่นี่ ดีดี พอมีแห้งพอได้เบิ่งสวนเขียวๆไปพี่น้อง ที่เขาบ้านบ้านเนี่ย น้องจ๋ามาฮอดบ้านแล้วเฮ็ดแลกเฮ็ดพี่น้องได้ซ้ำมาปี พุ่นน่ะ งามบ่พี่น้องเบิ่งใหญ่ๆซะ ร้อยกว่ากิโลพุ่นเด้เพิ่นไปเก็บน่ะเพิ่นชวนข่อยอยู่พี่น้อง แต่แต่พี่น้องเพิ่นก็เต็มรถแล้วล่ะวะ <laughs> ข่อยไปนี่ถ้าข่อยไปเฮ็ดถ่ายวิดีโอบ่ได้ดอกเป็นหยังเท <laughs> มันไกลซะเหลือเกินต้องทำเวลา <laughs> งามเนาะพี่น้องหมกแซ่บผัดแซ่บนึ่งใส่เห็ดก็แซ่บนี่เปิ้นละตีเบิ่งนี่ อ่อนซ่อน ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า